Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม World Runner นะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด World Runner กันนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ test นะครับ test แบบอัลฟานะทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ iOS ก็เอ่อเข้าเว็บที่ผมแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายคลิปหรือว่า ดับเบิลยู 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 โอ อาร์ จี บี ดอท คอม ทับ ที เอช มาก็ได้นะ เป็นเกมแบบว่าคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Trail Runner นะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ถ้าเป็น iOS ก็กด Test Flight นะครับ ส่วนเป็น Android ก็กด เอ พี เค นะท่านผู้ชมนะเอาผมเป็น Android นะ ผมจะอ่าเลือก เอ พี เค แล้วกันเนาะเออมากด เอ พี เค เสร็จปุ๊บ มันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์แบบนี้เลยนะครับ กดดูรายละเอียดได้เลยนะครับนี่ แล้วก็รอมันโหลดจนเสร็จนะฮะเรากดลงเกมนะ อันนี้เรารอนะท่านผู้ชมนะ เออ รอมันนะครับ กดตามผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะสอนนะครับท่านผู้ชมนะกดเติง โอเคนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับ เราก็กดติ๊กไปที่ชื่อมันได้เลยนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ กดติ๊กไปที่ชื่อปุ๊บเรากดติดตั้งแอปนะฮะ นี่เอ้ยโคตรง่าย จากนั้นก็เอ่อกดเสร็จหรือกดเปิดก็ได้นะท่านผู้ชมนะพี่กดเปิดได้เลยนะครับ นี่มาแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยนี่มัน Trail Runner นี่หว่าคนดูกดยืนยันซะหน่อย ยืนยันเกมอ๋อผมยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันเมาส์คีย์บอร์ดแป๊บหนึ่งนะคนดูนะ เอ่อผมต้อง กดเอาเอาเอามือถือมากดแบบนี้เอาฮ่า Take it easy take it easy boy มาเว้ย โหลด map หน่อยละกัน อ่าอันนี้เป็นขณะใช้แอปละกันนะ ตึกเสียงไหมอ่ะขณะใช้แอปละกัน เอาเป็นไทยละกันนะ ภาษาไทยนะครับคนดู คนไทยก็ต้องเลือกภาษาไทยนี่มาแล้วนะครับ World Runner แป๊บนึงขอปรับก่อน สามสิบ เอฟ พี เอส เอาเพลงลงก่อนนะคนดู แล้วก็เสียงเกมนี่ เสียงเกมเต็มร้อยเอฟเฟกเต็มร้อยแล้วกัน กราฟิกนะครับ เอา เอาสูงสูงเอา ultra เลยดิหกสิบเฟรมอ่าเก้าสิบเฟรมหุ้ยมีถึงเก้าสิบโลวะ โอ้โหร้อยยี่ก็มี โอ้เอาว่ะ โอเค กดบันทึกเลยจ้า เอาละคนดู มาแล้วนะคนดูนะ ไปลองไปเล่นดูครับ กดแตะ เอาลงบัญชีด้วยเอ่อบัญชีพวกนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ เอาเป็นบัญชีเยี่ยมชมแล้วกัน ใส่ชื่อครับ บิ๊กโคกแล้วกันบิ๊กโคก อืมไอซื้อโก้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ย เกมใช้ได้นะ นี่เลือกตัวได้นะท่านผู้ชมนะ อ๋อ มีความเร็วอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่มีค่านะครับ ค่าความเร็วสูงกระจัด เฮ้ย อันนี้อะไรอะความพุ่ง อันนี้ละกันนะ อันไหนความเร็วสูงตัวนี้เหรอ เอาอลิสละกัน <laughs> มาเว้ย โว้โคตรเท่คนดู อ้าวเรื่องจัดจัด กดรับของก่อนนะครับไปนะเราลงลงไปเล่นดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ มีมีสวนด้วยนะสวนนี่คือน่าจะเป็นแบบว่า อ่าลงไปวิ่งไปอะไรได้นะท่านผู้ชมนะอืม กดเล่นเลยแล้วกัน กดเล่นทันทีเอานะ นี่โอ้โหคนเล่นน่าจะเยอะอยู่นะครับเกมนี้เกมในตำนานเนาะกดพร้อม อ้าวเรื่อง เสียงเพลงนี่เสียงเพลงเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะครับ โอเค โอ้นึกถึง Trail Runner สมัยก่อนเลยนะนี่ เฮ้ย Take it easy มาเลยจับมาเลยจับ เออดึง เอาละเตรียมตัวฮะ กดพ่อมาเอากดพ่อมาแล้วนี่ ready โอเค ไปเว้ยไปเว้ย ไปเลยซื้อกุย อ่าฮะ มา วิ่ง โอ้โหอุ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้อ อ๋อกดกระโดดตรงนี้เฮ้ย Trail Runner อะไร อ๋อกดตรงนี้เป็นวิ่งไว โอ้เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่คนดูว่ะ นี่ Trail Runner โนตึงอุ้ยโอ้โหเล่นยากอยู่นะคนดูนะผมบอกให้ สำหรับแบบพวกชอบเล่นเนี่ยอันนี้เป็นกด boost นี่หว่า เอาเว้ย โอ้มันไปกันใหม่ยังวะเราอยู่ที่โลเลยนะเนี่ยว่าแต่เฮก อ่า เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าเกมมันมันควบคุมอะไรไม่ดีเลยวะ เฮ้ย นี่เปิด boost ครับสวย เฮ้ย อ๋อเปิด boost เวลาชนมันนั่นได้นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย วู้ฮู้ เออ เออเกือบเข้าไม่ทันนะ <laughs> อ่าแพ้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม World of Runner นะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายในคลิปนะสำหรับวันนี้บิ๊กโคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคเติง